สำหรับวันนี้รีวิวสู้ชีวิตมากเลยนะครับ ฝนตกแล้วก็ต้องมารีวิวนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกนะครับ เป็นเนื้อที่ สอง ไร่ ซึ่งอยู่ในเขตของตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ด้านหน้าติดถนนหินคลุกนะครับ แล้วก็มีรั้วคาวบอย ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นรั้วลวดหนามนะครับ ด้านหลังก็เป็นรั้วลวดหนามด้วย แล้วก็ด้านข้างจะติดกับทางดินนะครับ ตรงนี้ได้เป็นประมาณราวๆร้อยเมตรเลยนะครับ อันนี้คือทางดินทางสาธารณะนะครับ ติดสาธารณะสองด้านครับ จะมีน้ำประปาไฟฟ้า ตอนนี้น้ำประปาเนี่ยขยายมาให้ถึงหน้าแปลงแล้วนะครับ ไฟฟ้าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะครับ อันนี้สองไร่ราคา เก้าแสน บาทตกเฉลี่ยไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น นะครับผม ด้านหลังนู้นอาจจะกว้างอยู่ประมาณสัก หกสิบ เมตรได้นะครับ ความลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งด้านลึกทางด้านเนี่ยเป็นถนนทางดินนะครับ ที่ หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยจะเป็นทางสาธารณะทางดิน อ่าเห็นแบบนี้ชัดเนาะ ส่วนด้านหน้าตรงส่วนที่ติดกับถนนสาธารณะหินคลุกเนี่ย อันนี้กว้างอยู่ราวประมาณ สิบ เมตรนะครับผม ใครสนใจลองนะครับผมเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้กับผมณัฐชนนนะครับ บ้านและที่ดินทำเลดีครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ รีวิวสู้ชีวิตท่ามกลางสายฝน